ครับ สวัสดีครับ สมาชิกผู้ปลูกพุทราน้ำอ้อยกาญเจอเจ้าสายพันธุ์จากประเทศไต้หวัน สวนโชคชัยอุบลพันไม้ พุทราน้ำอ้อยกาญเจอเจ้าสายพันธุ์จากไต้หวันครับ ช่วงนี้กำลังเป็นดอกและก็ติดผลไปในบางส่วน ก็จะมีการห่อให้สังเกตถุงพลาสติกครับ ถุงก๊อบแก๊บสีขาว ก็จะทยอยห่อไปแล้วครับ ลูกขนาดนี้เราจะห่อครับ ห่อ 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 และก็ห่อ ห่อ ห่อ นะครับ เพราะพุทราจะมีหลายรุ่น รุ่นแรกๆที่ออกมานั้น ขนาดไซส์เขาก็จะห่อในช่วงนี้แหละครับ ตามเกณฑ์ พุทรานั้นจะมีอายุอยู่ที่ 120 วันครับ ตั้งแต่เป็นดอกติดผลนะครับ ถ้าหากว่าเขาติดดอกในเดือนกันยา ก็ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับธันวา ปลายเดือนพฤศจิกาต้นเดือนธันวานี่ก็จะทยอยได้เก็บแล้วครับ เก็บแล้วครับห่อห่อบางลูกที่ยังไม่โตก็รอก่อนครับ เราต้องห่อในขนาดที่เหมาะสมนะครับ เท่าไซส์นิ้วหัวแม่มือนะครับ ห่อครับผม ก็ทยอยไล่ห่อไปครับ เพราะไม่ทำงานวันเดียว รวมทั้งในการทำกิ่งก็ยังคงทำไปนะครับ ปลูกพุทรานั้นสามารถสร้างรายได้ แก้ปัญหาด้านการเงิน แก้ปัญหาหลายๆด้าน ปลูกไม้ผลชนิดใดแล้วไม่ได้ผล ไม่ได้เงิน ไม่สร้างรายได้ให้เพียงพอแก้ปัญหาเรื่องสภาวะเศรษฐกิจ สภาวะความคล่องด้านการเงินของชาวสวนของเรานะครับ พุทราดีที่สุดครับ ทดสอบทดลองนะครับ โดยเฉพาะพุทราที่มีความหวานอร่อยนะครับ หวานอร่อยหอม ดก น้ำอ้อย กาญเจอเจ้าสายพันธุ์จากประเทศไต้หวันนะครับ ท่านใดที่รังเลและก็มีการปลูกแล้วขยักขย่อนนะครับ ถ้าไม่มีจำนวนไม่มีปริมาณ เราจะวัดผลนั้นยากเหลือเกิน ถ้าหากว่าท่านมีความสนใจความต้องการอยากจะปลูก 0884803518 ครับ สวนโชคชัยอุบลพันไม้ จังหวัดอุบลราชธานี ติดต่อมาครับ ทักมาครับ สวัสดีครับ